อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go ประกอบด้วยเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go กรวยปั๊มนม Miracle Hand Free Funnel สอง ชิ้น วงแหวนซิลิโคน Silicone Ring Hand Free สอง ชิ้น ฝาปิดกันย้อน Air Suction Cap Hand Free สอง ชิ้น ซิลิโคนกันย้อน Diaphragm Hand Free สอง ชิ้น ตัวต่อกรวยปั๊ม Pump Connector Hand Free สอง ชิ้น วาล์วซิลิโคน Safe Flow Safe Flow Valve Hand Free สี่ ชิ้น ถ้วยรองรับน้ำนม Hand Free Collection Cup สอง ชิ้น สายยางต่อสำหรับการปั๊มสองข้าง Suction Tube for Double Pumping Hand Free หนึ่ง ชิ้น สายยางต่อสำหรับการปั๊มข้างเดียว Suction Tube for Single Pumping Hand Free หนึ่ง ชิ้น ขวดนม Milk Bottle ขนาด เจ็ด ออนซ์ สอง ขวด ฝาครอบจุกนม Bottle Cap สอง ชิ้น ฐานรองขวดนม Bottle Stand สอง ชิ้น ตัวสอดปรับลดขนาด สอง ขนาดมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สายคล้องสำหรับคล้องคอ หนึ่ง ชิ้น ชุดที่ชาร์จ Power Adapter and ยู เอส บี Cable หนึ่ง ชิ้น ทั้งหมดคืออุปกรณ์ของเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go ค่ะ วิธีการประกอบกรวยปั๊มนม Hand Free กับเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go โดยเริ่มจากการต่อชิ้นส่วนวงแหวนซิลิโคนเข้ากับกรวยปั๊มนม โดยเริ่มจากเชื่อมต่อตัวต่อกรวยปั๊มนมเข้ากับกรวยปั๊มนม ประกอบชิ้นส่วนวาล์วซิลิโคนปากเป็ดเข้าสู่ตัวต่อเครื่องปั๊ม หลังจากนั้นต่อชิ้นส่วนซิลิโคนกันย้อนบนตัวต่อเครื่องปั๊ม ตรวจสอบว่าซิลิโคนกันย้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ไม่ฉีกขาดแนบสนิทกับตัวต่อเครื่องปั๊ม ประกอบชิ้นส่วนฝาปิดกันย้อนบนชิ้นส่วนซิลิโคนกันย้อนอย่างมิดชิด นำกรวยรองรับน้ำนมที่ประกอบเสร็จแล้วเข้ากับฝาปิดถ้วยรองรับน้ำนม เมื่อประกอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วต้องแน่ใจว่ารูสำหรับท่ออยู่ในแนวเดียวกัน หากขนาดกรวยไม่พอดีกับขนาดของหัวนม แนะนำให้ใช้ตัวสอดปรับลดขนาด มีจำหน่ายขนาด ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร เพื่อประสิทธิภาพในการปั๊มนม หากต้องการปั๊มนมแบบข้างเดียว เลือกใช้สายยางแบบเดี่ยว โดยการเชื่อมต่อปลายท่อชิ้นส่วนสายยางต่อเข้ากับตัวเครื่องปั๊ม ชิ้นส่วนถ้วยรองรับน้ำนมและฝาปิดกันย้อน หากต้องการปั๊มนมแบบสองข้าง สามารถต่อสายปั๊มนมเลือกใช้สายยางแบบคู่ โดยการเชื่อมต่อปลายท่อชิ้นส่วนสายยางต่อเข้ากับเครื่องปั๊มนม ชิ้นส่วนถ้วยรองรับน้ำนมและฝาปิดกันย้อน แนะนำปุ่มและแถบแสดงสถานะเครื่องปั๊มนม Brusta รุ่น Miracle Go กดปุ่ม Power หนึ่งครั้ง ค้างไว้ สาม วินาทีเพื่อทำการเปิดเครื่อง จะเปิดมาอยู่ที่โหมดกระตุ้นอันดับที่หนึ่ง ถ้าต้องการเปลี่ยนโหมดให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดตรงนี้หนึ่งครั้ง จะเปลี่ยนมาที่โหมดปั๊มนมค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งจะอยู่ในโหมดรีดน้ำนมค้างเต้า กดอีกหนึ่งครั้งสัญลักษณ์จะขึ้นสามสัญลักษณ์ เป็นโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันค่ะ ต่อมาเป็นปุ่มเพิ่มลดเลเวล ถ้าคุณแม่ต้องการเพิ่มกดอันนี้ได้เลย ถ้าต้องการลดกดเครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ต่อมาเป็นปุ่ม speed กดตรงนี้หนึ่งครั้ง ถ้าต้องการเพิ่มความถี่ก็กดตรงนี้ได้เลย ถ้าลดกดเครื่องหมายตรงนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมสำหรับการใช้งาน เครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go Believe in your own mother milk miracle เพราะเราเชื่อในมหัศจรรย์น้ำนมแม่ แนะนำวิธีการใช้งานเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go มีด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดการทำงาน โหมดการกระตุ้นน้ำนมเพื่อกระตุ้นต่อมน้ำนมให้เกิดการผลิตน้ำนม และช่วยให้การไหลเวียนของน้ำนมดียิ่งขึ้น จากการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการทำตัวสบายๆไม่เกร็ง จะทำให้ได้ปริมาณน้ำนมที่มากขึ้น เริ่มที่กดปุ่ม power ค้างไว้ สาม วินาทีเพื่อเริ่มต้นการใช้งานโหมดกระตุ้นน้ำนม ถ้าคุณแม่เพิ่งคลอดน้องเล็กๆยังดูดไม่เก่ง สามารถเลือกระดับน้อยเป็นระดับ หนึ่ง ถึงระดับ สาม ได้เลย ถ้าน้องโตขึ้นแล้วสามารถเลือกระดับขึ้นเรื่อยๆจนถึง เก้า ระดับ ความถี่กดปุ่มนี้ค่ะ กดปุ่มเพิ่มลดสปีดปรับได้ตามที่ต้องการ ถ้าต้องการความถี่น้อยกดลด ความถี่มากกดเพิ่มได้เลยค่ะ โหมดปั๊มน้ำนมช่วยระบายน้ำนมของคุณแม่ เพื่อเก็บสำรองน้ำนมเอาไว้ให้ลูกน้อย เหมาะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาในการให้นมบุตร และช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนมของคุณแม่ กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าอยู่ที่โหมดปั๊มน้ำนม แนะนำสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้อง ให้ใช้ระดับ หนึ่ง สอง สาม พอนานแล้วลูกดูดเก่งขึ้น สามารถปรับได้ถึง เก้า ระดับเลยค่ะ ต่อมาเป็นปุ่มความถี่ ถ้าต้องการความถี่มากให้กดเพิ่ม ความถี่น้อยให้กดลดได้เลยค่ะ โหมดการรีดน้ำนมค้างเต้า คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ต้องพบกับปัญหาท่อน้ำนมอุดตัน และโรคเต้านมอักเสบ ให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดไปยังโหมดการรีดน้ำนมค้างเต้า เพื่อให้รีดน้ำนมออกจนเกลี้ยงเต้า และป้องกันไม่ให้เกิดการอุดตันของท่อน้ำนม สามารถกดบวกเพิ่มระดับไปจนถึงระดับที่ เก้า ได้เลย และสามารถกดลดเพื่อเป็นการลดระดับได้เลย โหมดนี้สามารถปรับความถี่ได้เช่นกัน โดยกดเพิ่มเพื่อเพิ่มความถี่ขึ้น กดลดเพื่อลดความถี่ค่ะ โหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตัน หากคุณแม่พบว่ามีปัญหาท่อน้ำนมอุดตัน โดยมีลักษณะเป็นก้อนแข็งหรือไตที่บริเวณเต้านม ให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดไปยังโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันเพื่อช่วยในการขจัดปัญหา สามารถกดปรับระดับความแรงได้ถึง เก้า ระดับเลย ถ้าคุณแม่ต้องการปรับลดระดับก็สามารถทำได้เลยตามที่คุณแม่ต้องการ ส่วนความถี่สามารถปรับเพิ่มลดความถี่ได้เช่นกันค่ะ ถ้าต้องการความถี่มากกดเพิ่ม ความถี่น้อยกดลดได้เลยค่ะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วเครื่องจะปิดอัตโนมัติ ถ้าคุณแม่ใช้งานไม่ถึง สามสิบ นาทีก็สามารถกดปิดเครื่องเองได้ค่ะ Brusta Miracle Go มีจุดเด่นทั้งระดับและความถี่ สามารถเลือกปรับทุกอย่างได้ตามใจคุณแม่เลยค่ะ วิธีการล้างอุปกรณ์ชุดกรวยเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle Go จัดเตรียมภาชนะสำหรับการล้าง โดยแยกชุดขวดนมและชุดกรวยปั๊มออกเป็นแต่ละชิ้นส่วน แล้วล้างชิ้นส่วนด้วยแปรงล้างขวดนมหัวฟองน้ำ กับน้ำยาล้างจานสูตรอ่อนโยนหรือน้ำยาล้างขวดนมสำหรับเด็ก หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วนำชิ้นส่วนมาตากให้แห้งสนิท กับที่คว่ำขวดนมซิลิโคนของ Grace Kids ปลอดภัยผลิตด้วยวัสดุ บี พี เอ ฟรี เพิ่มความสะอาดด้วยเครื่องอบ ยู วี ที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ฝังลึก สามารถนำอุปกรณ์ทุกชิ้นเข้าเครื่องอบ ยู วี ได้ ยกเว้นเครื่องปั๊มนม ชุดสายชาร์จแบตเตอรี่ และชุดสายยาง โดยใช้โหมดออโต้ในการฆ่าเชื้อได้เลย เพียงเท่านี้ชุดอุปกรณ์ปั๊มนมก็สะอาดปลอดภัยกับลูกน้อยค่ะ
Brusta. Believe in miracles.